ความโหดร้ายความเลวทรามของสุคุนะเขานั้นนะครับไม่ต้องการแข็งแกร่งเป็นอันดับที่1แต่เขานั้นนะครับต้องการสนุกนะครับกับการฆ่าผู้คนมันเป็นความบันเทิงของเขาในฐานะราชาคำสาปนะครับผู้ที่มาจากพันปีก่อนสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับนะครับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับความโหดร้ายของสุคุนะดีกว่านะครับเพราะว่าสุคุนะนับได้ว่าในตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นบอสใหญ่นะครับของมหาเวทผนึกมารนะครับแบบสมบูรณ์แบบแล้วอีกทั้งนะครับก็ถือว่าดีกรีแล้วกันนะครับว่าเป็นผู้นะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในมหาเวทผนึกมารในตอนนี้แล้วด้วยเช่นกันนะครับซึ่งความโหดร้ายความแข็งแกร่งของสุคุนะนั้นเป็นอะไรนะครับที่เกินบรรยายเหลือเกินซึ่งเอาจริงแล้วนะครับความโหดร้ายนะครับของสุคุนะนั้นเนี่ยมันเข้า step นะครับตัวร้ายในโลกการ์ตูนซะเหลือเกินนะครับก็คือถูกสร้างขึ้นมานะครับหรือว่าเกิดมาเนี่ยเพื่อต้องการจัดการฆ่ามนุษย์ทุกคนนะครับโดยไม่ได้หวังผลอะไรมากมายหวังเพียงแค่ว่านะครับฆ่าไปเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับคือต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าสุคุนะเนี่ยจริงๆก็เก่งนั่นแหละครับก็เป็นผู้ที่มาจากพันปีก่อนแล้วก็มาในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับตอนแรกเลยเนี่ยเราก็คิดแหละครับว่าสุคุนะมาในยุคปัจจุบันเนี่ยเพื่อเหตุผลกลใดหรือเปล่าหรือมีเป้าหมายอะไรนะครับที่มันชัดเจนกว่านี้หรือไม่นะครับเช่นอาจจะอยากมีชีวิตอมตะนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ปรากฏว่าสุคุนะก็เฉลยเองเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับไม่ได้สนอะไรทั้งสิ้นนะครับสนนะครับเพียงแค่ว่าจัดการฆ่ามนุษย์เพื่อความสนุกเท่านั้นและนะครับเขาต่อสู้กับมนุษย์นั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แล้วด้วยนะว่าจะต่อสู้ยังไงนะครับก็คือบางคนเนี่ยจริงๆเขาสามารถจัดการได้นะครับเพียงแค่ช่วงวินาทีเท่านั้นแต่ถ้าเขาอยากจะเล่นด้วยเขาก็เล่นด้วยแต่ถ้าคนไหนที่ไม่อยู่ในสายตาของเขาเขานั้นก็จะจัดการในทันทีนะครับเราเลยก็ได้เห็นไงว่าสุคุนะนั้นนะครับก็จะต่อสู้กับบางคนนะครับดูแบบใช้เวลานะจริงๆแล้วเฮียแกนั้นก็สามารถจัดการได้นะครับในช่วงพริบตาเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็นานาจิตตังชีวิตคนเนาะเพราะว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยมันก็คงจะมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างคาชิโมะฮาจิเมะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อ 400 ปีก่อนนะครับเทพสายฟ้าของเราเนี่ยมันก็มีเป้าหมายนะครับที่แตกต่างจากสุคุนะทั้งที่จริงแล้วเนี่ยก็เป็นอ๋องนะครับความเทพในยุคของตนเองนะครับโดยฮาจิเมะนั้นเนี่ยแข็งแกร่งจนรู้สึกว่าตนเองนั้นเหงาเหงาซะเหลือเกินนะครับเหงาถึงขนาดที่ว่านะครับไม่มีใครนั้นสามารถต่อกรชนะเขาได้แล้วเขานั้นนะครับจึงแบบทำสัญญานะครับกับเคนจาคุเพื่อมาในยุคปัจจุบันเพื่อเจอคนที่แข็งแกร่งในตำนานอย่างสุคุนะนั่นแหละครับนี่มันก็คือเป้าหมายนะครับผู้ที่แข็งแกร่งของมหาเวทผนึกมารอีกจำพวกหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่ในตัวนะครับของสุคุนะนะครับสุคุนะเนี่ยก็จะมีความคิดนะครับที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็นั่นแหละครับคนมันจะเลวนะครับยังไงมันก็เลววันยังค่ำนะครับในท้ายที่สุดแล้วนะครับการที่สุคุนะนั้นแข็งแกร่งขนาดนี้และไม่มีใครนั้นมาเทียบเคียงหรือสามารถต่อกรได้นะครับมนุษยชาตินั้นก็จะหายไปจากโลกใบนี้นะครับหรือไม่หายมนุษยชาตินั้นเนี่ยก็คงจะต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอยู่ในฐานะนะครับพลเมืองชั้น3ชั้น4เลยนะครับที่แบบว่าทางด้านสุคุนะนั้นพยายามจะกดขี่ข่มเหงนะครับซึ่งความเร็วของสุคุนะเนี่ย เราก็ได้รับมานะครับหรือว่ารู้มานะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วแหละของมหาเวทผนึกมารกับการที่เฮียแกตอนแรกเนี่ยไม่สามารถคุมตนเองได้สวิตตัวเองได้ใช่ไหมแต่เมื่อสวิตตัวเองได้แล้วนะครับเฮียแกนั้นก็จัดการฆ่าไม่เลี้ยงเลยและจัดการทุกคนด้วยนะครับแต่บังเอิญเนี่ยเฮียแกนั้นนะครับไปเจอความสามารถของเมงุมิซะก่อนนะครับไปสะดุดตานะครับโดยเห็นเมงุมินั้นเนี่ยพยายามจะร่ายนะครับเพื่อเอามโหรากาในการต่อกรกับเขานะครับตอนนั้นเนี่ยก็คือทางด้านของสุคุนะเนี่ยดึงหัวใจตัวเองออกใช่ไหมเพราะว่าต้องการนะครับไม่ให้ยูจินั้นสลับร่างกลับมานะครับเพราะถ้าหากยูจินั้นสลับร่างกลับมานะครับก็ทำให้ยูจินั้นจะต้องตายนะครับซึ่งสุคุนะนั้นเนี่ยก็ตั้งใจในแบบนั้นอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าพอเห็นความสามารถของเมงุมิที่สามารถเอามโหรากามาได้และพยายามจะเช็คแหละครับว่าเมงุมินั้นเนี่ยทำการสยบมโหรากาแล้วหรือยังนะครับและเมื่อเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วสุคุนะนั้นนะครับก็เลยเปลี่ยนแผนของตนเองนะครับก็คือสลับนะครับยูจิกลับมาเพื่อให้ยูจินั้นเสียชีวิตลงเพื่อสร้างเงื่อนไขพันธสัญญากับยูจินะครับอย่างที่เราได้เห็นแหละครับเมื่อสร้างเงื่อนไขพันธสัญญากันแล้วว่าถ้าหากสุคุนะนั้นขอสลับตัวก็ต้องให้สลับตัวนะเมื่อพูดคำว่าพันธะนะครับและท้ายที่สุดนะครับความจริงก็เปิดเผยสุคุนะนั้นเนี่ยไม่ได้ต้องการร่างของยูจิอยู่แล้วเห็นเพียงแค่ยูจินั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กกระโปงนะครับในสายตาของเขาเท่านั้นนะครับก็คือเป็นเด็กเวรนี่แหละในสายตาของสุคุนะเท่านั้นและท้ายที่สุดนะครับทางด้านของสุคุนะนั้นเนี่ยก็ทำการหักหลังนะครับทางด้านของยูจิในทันทีนะครับโดยการที่ทำการหักนิ้วยูจิแล้วก็เอานิ้วนั้นนะครับให้ทางด้านของเมงุมิได้กินแล้วก็ไปสิงอยู่ที่ร่างของเมงุมิแทนนะครับซึ่งไอ้นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทางด้านของสุคุนะนั้นประสบความสำเร็จนะครับในการที่เขานั้นสามารถย้ายตัวเองไปอยู่ในเมงุมิได้แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับไอ้ที่สุคุนะทำอยู่นี้เนี่ยมันทำเพื่อความสนุกของตนเองเท่านั้นเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วความสามารถดั้งเดิมของสุคุนะนะครับสุคุนะนั้นสามารถนะครับต่อกรกับโกโจได้อยู่แล้วนะครับแต่การที่เอานะครับมโหรากาหรือเมงุมิมาโอเคมันก็เป็นการ make ความชัวร์เหมือนกันเพราะว่ามโหรากานั้นค่อนข้างนะครับจะใช้ได้ดีแล้วกันนะครับกับการกางอาณาเขตของโกโจซาโตรุแต่หลักๆแล้วนะครับสุคุนะก็ไม่จำเป็นก็ได้นะที่จะเอาความสามารถนี้มาใช้นะครับแต่การที่เขาเลือกและตัดสินใจแบบนี้เป็นเพราะความสนุกความบันเทิงของเขาเท่านั้นเขานั้นต้องการความบันเทิงในการต่อสู้นะครับและเขาก็คงรู้แหละครับว่าหากเขานั้นได้ต่อกรนะครับกับโกโจซาโตรุนะครับนักสายเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ในรอบหลายร้อยปี การที่เขาได้ต่อสู้นะครับโดยการใช้มโหรากานี่แหละในการมาพลิกแพลงในการต่อสู้ มันก็เหมือนเป็นการเล่นเกมนะครับคือมันน้อยคนมากๆเลยนะครับที่เล่นเกมนะครับและแบบว่าฉันจะเอาแบบโหมด easy นะเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วพอเล่นโหมด easy ไปมันไม่สนุกไงคุณนั้นก็มักจะเล่นนะครับโหมดที่มันยากๆไปเลยโหมดที่คุณนั้นนะครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับอย่างน้อยๆนะครับมันก็ต้องมีแพ้มีชนะบ้างเลยก็แล้วแต่ซึ่งสุคุนะก็เลือกในทางนั้น มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าสุคุนะนั้นนะครับเป็นคนที่สนุกนะครับกับการต่อสู้สนุกกับการฆ่านะครับเหมือนที่เขาพูดนั่นแหละเขานั้นนะครับไม่ได้แบบว่าต้องการชนะศัตรูแบบง่ายๆนะครับในบางทีนะครับนอกเสียแต่ว่าเจอศัตรูบางคนนะครับที่มันไร้ค่าไร้ประโยชน์ในสายตาของเขาถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนั่นแหละเขาก็จะจัดการฆ่าลงไปเลย เพราะว่าคนคนนั้นนะครับไม่ได้อยู่ในสายตาของเขานะครับอันนี้แหละเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาถามว่าทำไมถึงพูดแบบนี้นะครับก็คือประเด็นที่สำคัญเลยก็คือในตอนนี้สุคุนะนั้นกำลังจะต่อกรกับยูจิใช่ไหม มันก็จะเป็นการประเมินอย่างหนึ่งเลยแหละครับว่าสุคุนะนั้นนะครับคิดยังไงกับยูจิคิดว่ายูจินั้นเนี่ยไร้ค่าในสายตาของเขาหรือเปล่าหรือยังอยากจะเล่นนะครับกับยูจิอยู่เพราะถ้าหากนะครับยังอยากจะเล่นกับยูจิแล้วก็นะครับเราคงจะได้เห็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อแน่นอนการต่อสู้ของสุคุนะแล้วก็ยูจิเพราะในแท้ที่จริงแล้วสุคุนะนั้นก็คงจะสามารถจัดการยูจิได้นะครับเพียงแค่การโจมตีเดียวเท่านั้นนะครับก็ท่าเฉือนโลกของเฮียแกนั่นแหละคือไม่ต้องกับเท่ากับเฉือนโลกหรอกเฉือนนิดเดียวนะครับยูจิก็ไม่รอดแล้วแต่ถ้าหากสุคุนะนั้นนะครับยังไม่ใช้ท่านั้นในการจัดการยูจิและยังพยายามจะเล่นในการต่อสู้กับยูจิอยู่อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับและนั่นก็อาจจะเป็นช่องโหว่ของสุคุนะก็ได้ช่องโหว่ที่เขานั้นติดเล่นนะครับทำให้ยูจินั้นอาจจะพัฒนาบางสิ่งบางอย่างของตนเองและท้ายที่สุดแล้วยูจินั้นอาจจะเป็น chosen one นะครับหรือว่าคนที่ถูกเลือกที่สามารถจัดการสุคุนะได้ในฐานะลูกศิษย์นะครับของโกโจซาโตรุนะครับถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็คงสนุกซึ่งผมนะก็ชอบนะคอนเซปต์นะครับตัวของสุคุนะนะมันก็คือคอนเซปต์ของการ์ตูนทั่วไปนั่นแหละที่ตัวร้ายนั้นนะครับก็คือไม่แบบว่าแสวงหานะครับความแข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งอันดับเลิศแต่ต้องการแสวงหาความสนุกความมันในการต่อสู้มากกว่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวร้ายสไตล์โชเนนจ๋าๆเลยนะครับโชเนนก็ประมาณนี้นั่นแหละครับแต่มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นในตัวร้ายนะครับของมหาเวทย์ผนึกมารหรือการ์ตูนแนวโชเนนนะครับแล้วทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าสุคุนะนั้นนะครับมันมีแนวคิดที่แตกแยกออกจากนี้หรือเปล่าหรือสิ่งที่มันพูดก่อนหน้านี้คือเรื่องที่มันโกหกขึ้นมาเท่านั้นก็คืออยาก feel แบบเป็น life coach ให้ฮาจิเมะเท่านั้นนะครับก็ลองคอมเมนต์เสนอความคิดเห็นมาเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับผมว่าสุคุนะเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่ดีนะมีการพัฒนาการนะครับด้านอารมณ์ความสามารถอะไรก็แล้วแต่นะครับที่แบบดีมากๆเลยนะครับแต่เราก็ต้องมารอดูอีกทีแหละครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะมีจุดอ่อนอะไรหรือเปล่าจุดอ่อนที่ทำให้นะครับทางด้านของยูจินั้นสามารถจัดการในตัวของเขาได้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหรือกดติดตามช่องทางใดก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ